ม้วนเดียวจบ 4 เรื่องจริงที่ดีเจมะตูมปฏิเสธไม่ได้ กลายเป็นกระแสดังหนักมากสำหรับกรณีดีเจมะตูม เรามาดูว่าตอนนี้มี 4 เรื่องจริงที่ปรากฏมาที่ดีเจมะตูมไม่สามารถปฏิเสธได้เลย เมื่อดีเจมะตูมติดโควิด-19 เรียกว่าทำเอาวงการบันเทิงสั่นสะเทือนยิ่งกว่าแผ่นดินไหว และคนรอบข้างดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรก็ได้รับผลกระทบเป็นแถบๆ เนื่องด้วยดีเจมะตูมออกมาประกาศว่าติดโควิด-19 พบการติดเชื้อดังกล่าวเชื่อมโยง งานฉลองปาร์ตี้วันเกิด 2 งานทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น 29 คน จนมะตูมกลายเป็น super spreader หรือ super spreading event และงานนี้มี 4 เรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลย เมื่อเกิดกรณีที่ดีเจคนดังติดเชื้อโควิด-19 เรื่องแรก ความเป็นอภิสิทธิ์ เรื่องนี้เป็นการยอมรับจากปากของเจ้าตัวอภิสิทธิ์ชนของดารา โดยเจ้าตัวออกมาเปิดเผยเรื่องไทม์ไลน์ที่อาจจะชะล่าใจหรือละหลวมไปบ้าง อาจไม่ทำตามมาตรการทางรัฐ พร้อมยอมรับว่าอาจจะใช้อภิสิทธิ์ไม่ต้องอยู่บ้าน 24 ชั่วโมง ออกไปโน่นนี่ ออกไปกินข้าวตามใจตัวเอง ไม่วาย ขอให้ทุกคนระมัดระวัง เพราะโควิดรอบ 2 ระบาดง่ายกว่ารอบแรกมาก สิ้นเสียงสัมภาษณ์ก็ทำเอาทัวร์ลงดีเจมะตูมแบบไม่ยั้ง ดันแฮชแท็กดีเจมะตูมขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ประณามพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นสื่อที่มีคนติดตามจำนวนมาก ประการที่ 2 การไม่รู้จักยอมรับความจริงของนักแสดงบางคน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการนำรูปการไปปาร์ตี้ของดีเจมะตูม มีนักแสดงหลายคนไปร่วมปาร์ตี้ครั้งนี้ และมีบางคนเอาโพสต์นี้ไปโพสต์เชิงเหน็บแนมใช้ถ้อยคำหยาบคายว่าเหี้ย นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นระบบความคิด สะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อสังคม การโพสต์แบบนี้คุณเป็นบุคคลสาธารณะใช้ถ้อยคำหยาบคาย สมควรแล้วหรือ การที่คุณไปจัดปาร์ตี้ทั้งๆที่รัฐบาลประกาศงดรวมตัวสมควรหรือไม่ ประการที่ 3 การทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเรื่องการศึกษาของดีเจมะตูม หนึ่งในประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก คือประเด็นที่สงสัยกันว่า จริงๆแล้วดีเจมะตูมจบอักษรศิลปากรจริงหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่มีกระแสก็มีคนค้นหาประวัติ ซึ่งพบว่าประวัติของดีเจมะตูมนั้นเกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2533 ชาวนนทบุรี เรียนอนุบาลถึงม.2 โรงเรียนชลประทานวิทยา ย้ายไปต่อไฮสคูลที่เมืองลือเบค ประเทศเยอรมนี และจบปริญญาตรี อักษรศาสตร์ เอกภาษาเยอรมัน มหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งหลังจากนั้น ชาวเน็ตก็มีการแฉและออกมาโพสต์ว่า มะตูมจบอักษรศิลปากรรุ่นไหนเหรอคะ ลองถามหลายๆคนก็ไม่มีใครรู้จักเลยอะ ใน REG ก็ไม่มีขึ้นชื่อดีเจมะตูม 4. หลายคนออกมาร่วมไฉไลแฉแหลก ทำให้คนโยงมาถึงดีเจมะตูม โดยเรื่องนี้มีทั้งหนุ่มแม็กเดอะสตาร์ที่ได้โพสต์ข้อความว่า พบเจอมากับตัวเองในวันที่โดนใครบางคน ใช้คำพูดจิกกัดบนโต๊ะอาหารต่อหน้าศิลปินดาราหลายๆคนในวงการ ก่อนที่จะถูกใครบางคนที่ว่านี้ unfollow Instagram ภายหลัง พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยประโยคที่บอกว่า เขาไม่ชอบเราไม่รู้เพราะอะไร รู้แต่ว่าวันนี้โชคดีมากครับ อีกหนึ่งสาวข้ามเพศอย่างลูกปัด ปุริมปัด ชัยคำ รองมิสอาคาซ่าปี 2005 ได้โพสต์ข้อความแฉใครคนหนึ่งยาวเหยียดประมาณว่าไปมีเซ็กกันในห้องพระที่บ้านของเธอ งานนี้หลายคนเลยโยงไปที่ดีเจมะตูม เอาเป็นว่า คนเราต้องรู้จักผิดชอบชั่วดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคม